ดูข่าวเขาบอกว่าโควิด-19 มันเป็น airborne มันไปได้ไกลแล้วก็ ไมครอนมันเล็กมันไปได้ไกล มันไม่ใช่แค่ไอจามใส่กัน ถ้ามันเป็นเรื่องจริง หน้ากากอนามัยนี่ต้องใช้ต่อนะ เวลาดูชุมชนอยู่อะไร มันจะป้องกันอันดับแรกเลย ป้องกันจากตัวเราออกไปเนี่ย ส่วนข้างนอกเข้ามามันก็อยู่ที่คุณภาพ แต่มันก็จะลดลง แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง ออกซิเจนที่หายใจเข้าอาจจะไม่เต็มที่ เห็นในตลาดเห็นในไหนต่างๆ คนเริ่มคลายมาตรการ พอคนคลายแล้วงวดนี้แหละมันจะระบาดใหญ่ ตอนนี้สบค.บอกมาว่า มีคนหลบเข้าเมืองนะ 3,000 3,000 นี่ไม่รู้รู้จริงหรือรู้ไม่จริง ไม่แน่อาจจะมากกว่านั้น ทั้งด่านธรรมชาติ ทั้งลาว ทั้งเขมร ทั้งพม่า พวกนี้เขาไม่ผ่านทางด่านปกติ ก็ข้ามด่านธรรมชาติมา เพราะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสที่จะมีการระบาดได้ ส่วนพวกที่เข้าถูกทางกฎหมาย ก็จะถูกกักกันตัว อันนี้ที่ตรวจเจอทุกวัน ก็คือพวกที่มากักกันตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูตัวเลขอย่างนี้เนี่ย ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยยังไม่เซฟเลยนะ เจอทุกวัน ทีนี้ทำไมถึงพูดให้ฟัง เราต้องรู้ข้อมูลพวกนี้จะได้ไม่ประมาท พอคนบอกว่าคลายล็อกดาวน์ก็ถือว่าปลอดภัยก็เลยประมาท ประมาทแล้วมันก็จะเป็นเหตุ ให้การแพร่ระบาดมันสูงขึ้น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราแพร่ระบาดลดลง คือการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะล็อกดาวน์ มันอยู่ในจังหวะที่มันกำลังจะระบาด รัฐบาลยอมล็อกดาวน์ นายกประยุทธ์ยอมรับฟัง จากแพทย์จากหลายๆส่วน จากสถิติที่มาจากอิตาลี และสถิติของการระบาดของโรคหวัดสเปน ท่านก็ได้ยอมรับแล้วก็ทำการล็อกดาวน์ อันนี้เป็นเหตุปัจจัยหนึ่ง ถ้าทำช้ากว่านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ น่าจะระบาดใหญ่ อันนี้ก็อาศัยแพทย์ทางศิริราชรามาและแพทย์ทางจุฬาและแพทย์หลายท่าน ที่เขาศึกษาระบาดวิทยา เขาเห็นตัวเลขแล้วเขาก็รีบบอก ทีนี้รัฐบาลยอมรับฟัง ถ้ารัฐบาลเอาแต่ความคิดความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ไม่ยอมรับฟัง ผลเสียจะมหาศาล อันนี้ก็เป็นหลักธรรมอันหนึ่ง เวลาเกิดอะไรขึ้น เราต้องพิจารณา ต้องรับฟัง ไม่ว่าสิ่งที่มาสัมผัส มันจะถูกหรือมันจะผิด ก็ต้องรับฟัง แล้วนำไปไต่ตรอง ไปพิจารณา ความจริงความถูกต้องมันอยู่ตรงไหน เมื่อพิจารณาแล้ว ก็ให้ประพฤติปฏิบัติ ถ้ายังไม่รู้ก็ต้องลองดูก่อน เหมือนรัฐบาลไทย ท่านก็ลองล็อกดาวน์ดู อันนี้เป็นผลข้อแรก ข้อที่สองนั้น อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข อันนี้เป็นคุณาประการของแพทย์รุ่นก่อน เขาได้ผลักดัน ในสมัยนั้นมันเป็นนโยบายเรียกว่า Health for All by the year 1000 สุขภาพดีทั่วหน้าในปี 2000 มันเป็นนโยบาย เมื่อเป็นนโยบายก็เลยผลักดัน คำว่าสุขภาพดีทั่วหน้านั้น หลักสำคัญของวิธีคิด ก็คือสุขภาพดีเพื่อประชาชนโดยประชาชนนั่นเอง เพราะการบริหารทางการแพทย์ ไม่ใช่เฉพาะแพทย์พยาบาลบุคลากรทางสาธารณสุข เป็นผู้นำไปให้ชาวบ้าน แต่สุขภาพต้องเริ่มจากชาวบ้านที่ใส่ใจ มันต้องเป็นสองส่วน เพราะสาธารณสุขมูลฐาน จึงมีหลักคิดตรงนี้ หลักการตรงนี้ ก็เลยผลักดันให้มีอสม.อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อไปให้ความรู้อย่างน้อยพวกนี้ล้านกว่าคนเนี่ย ก็ได้มีความรู้ระดับหนึ่ง เป็นการช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับตำบล อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราใช้ตรงนี้เข้าไปในการควบคุมโรค เมื่อมีการกลับคืนสู่ท้องถิ่นก็ได้พวกนี้ไปติดตาม เพื่อกักกัน กรอบกับมหาดไทย เมื่อรัฐบาลตัดสินใจเอาจริง มหาดไทยนี่เป็นอีกกระทรวงหนึ่งที่มีอำนาจมาก มหาดไทยมีเครื่องมือคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน มหาดไทยก็ได้ร่วมกันทำ มีการตั้งด่านคู่กับทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง แล้วก็ผลักดันไปสู่หมู่บ้าน มหาดไทยก็ยังจะประสานกับอบต.เพราะอบต.ต้องขึ้นกับนายอำเภอ มันก็เลยเป็นการประสานสามัคคีกัน อันนี้สองส่วนเนี่ยจากนโยบายลงมาถึงตรงนี้ แล้วอีกประเด็นหนึ่ง อันนี้เป็นคุณาประการของแพทย์เช่นกัน ที่ผลักดันให้เกิด30 บาทรักษาทุกโรค เพราะเขาเห็นถึงการเจ็บป่วยของวงจรชีวิตคน คนเมื่อสะสมเงินทองเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อตนเอง เพื่อบั้นปลายชีวิต แต่พอบั้นปลายชีวิตความแก่มันมาตาม เมื่อความแก่ตามมา ความเจ็บป่วยก็ตามมา เพราะเมื่อเจ็บป่วยหนักๆครั้งหนึ่งทรัพย์สมบัติ ที่สะสมไว้ก็ต้องขายทิ้งหมด เอามารักษาตัวเอง เราเคยเจอคนไข้นอนโรงพยาบาลยาวหน่อย เดี๋ยวเมียเฝ้าไม่พอลูกมาเฝ้า ลูกเฝ้าไม่พอแม่ยายมาเฝ้า ทำไมมานอนโรงพยาบาลหมด เขาบอกเขาไม่มีที่อยู่แล้วเขาขายบ้านช่องหมดแล้วเพื่อมารักษา ก็เลยถามว่าทำไมไม่บอก ก็ห้องยาเขาทวงเงินทุกวัน นี่ เพราะในสมัยก่อนเขาก็ให้แพทย์โรงพยาบาลมีสิทธิ์ เราก็จะไม่เก็บค่ารักษาเซ็นไปอยู่ในกลุ่มสงเคราะห์ผู้ป่วย รายได้น้อย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แพทย์รุ่นก่อนเขาเจอกัน มันจึงมีความคิดที่ผลักดันหลักประกันสุขภาพ เรียกว่า30 บาทรักษาทุกโรค ก็ไปเสนอนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง เขาก็ไม่เอา อันนี้ตามข่าวนะ แต่ไม่รู้ของจริงเพราะไม่ได้ไปอยู่ในห้องกับเขา แล้วก็เลยไปเสนอนายกคนที่สอง นายกคนที่สองเอา นายกคนแรกบอกว่าทำไม่ได้หรอก ใช้เงินเยอะอันนั้นอันนี้ นายกคนที่สองบอกว่าได้ ใช้วิธีเกลี่ยเงินเดือนหมอพยาบาลบุคลากรสาธารณสุขหมด ใช้แบบวิธีซื้อประกันสุขภาพ เป็นประชาชนซื้อประกันสุขภาพต่อโรงพยาบาล โรงพยาบาลจึงมีงบบริหารโดยรายหัวต่อประชาชน อำเภอเล็กก็จะมีเงินน้อย ถ้าหัวละพันน่ะ มี 30,000 คนก็จะได้เท่าไหร่ เอามาหาร เงินเดือนหมอพยาบาลบุคลากรทางสาธารณสุขจนถึงคนงาน ติดลบ เพราะเงินเดือนมากกว่าทั้งปีนะ แต่เขาใช้วิธีนี้ก็เลยมีการเรียกร้องกัน ก็มีการเพิ่มงบ แล้วก็ให้สำนักงานประกันสุขภาพเป็นผู้ซื้อบริการแทนประชาชน คือจัดสรรงบประมาณให้ แล้วก็มีการเกลี่ยเงินเดือนบุคลากรทางสาธารณสุขแยกออกมา พอแยกออกมาหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เลยไม่โวย เพราะเงินมันน้อย แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหามาจน30 บาทรักษาทุกโรค ได้ไป present ที่ UN อันนี้เป็นจุดแข็ง เพราะ30 บาทเนี่ยมันทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ย สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ คนไม่มีเงินก็เข้าได้ อันนี้เป็นจุดแข็งเพราะอะไรเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้น คนจึงยินยอมที่จะไปโรงพยาบาล ถ้าเกิดสภาวะโรคระบาดขึ้น คนไม่มีเงินน่ะ เขาก็ต้องยอมอยู่กับบ้านยอมตาย พอยอมตายตัวเนี้ย มันก็จะเป็นแหล่งแพร่เชื้อ เมื่อแหล่งแพร่เชื้อ ก็จะควบคุมโรคไม่ได้ ที่ตะวันตกอเมริกาอังกฤษนั้นที่ควบคุมโรคไม่ได้ มันจะเกี่ยวการประสานงานตรงนี้ ของชาวบ้านกับข้าราชการ กับนโยบายของรัฐบาล อย่างที่อังกฤษอย่างเงี้ย พอตรวจเจอแล้วก็ให้ไปอยู่บ้านไง เพราะเวลาอยู่บ้านมันจะต่างจากของไทย ของไทยเวลาตรวจเจอก็ไปอยู่โรงพยาบาล มีการรักษาระดับหนึ่ง มันเท่ากับแยกคนไข้ออกจากประชาชนทั่วไป แต่อย่างของอังกฤษนี่อยู่บ้านมันแยกไม่ได้ 100% มันก็มีการระบาดต่อได้ กอบกับสาธารณสุขบางอย่างเขาเนี่ย การเข้าถึงบริการเนี่ย มันไม่ทั่วถึง มันมีเงินอย่างอเมริกาเนี่ย โอบามาจึงพยายามผลักดันโอบามาแคร์ แต่ทรัมป์จะล้มโอบามาแคร์ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหา การเข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุข มันทำให้การควบคุมโรคลำบาก เพราะมันกักกันไม่ได้ 100% กรอบกับนโยบายรัฐบาล ไม่รีบทำก่อนที่ 33% มันจะเกิด เหมือนของไทย ไม่รีบกักกัน แล้วไม่มีความคิดเรื่องหน้ากากอนามัย มันก็เลยเกิดปัญหา ควบคุมไม่ทัน พอควบคุมไม่ทันโรคมันระบาดมาก โรงพยาบาลรองรับไม่ได้ ก็เกิดภาวะล้มเหลวทางสาธารณสุข ก็เลยเลือกคนเป็นคนตาย เมื่อเลือกคนเป็นคนตาย คนที่มันตายมันก็อยู่ที่บ้านเยอะ มันเข้าสาธารณสุขไม่ได้ เข้าโรงพยาบาลแอดมิดไม่ได้ มันก็เป็นแหล่งแพร่เชื้ออีก อันนี้เป็นปัญหาของทางตะวันตก กรอบกับมีความขัดแย้งทางสังคม มีการประท้วงต่างๆ คนก็ออกมาหมด พอคนออกมาหมดก็เป็นการแพร่เชื้อ อเมริกาจึงบอกว่าระบาดเฟส2จริงๆอเมริกาไม่ใช่ระบาดเฟส2เฟส1ยังไม่จบ เพราะคนมันมาเติมพอดี นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรม ภูมิอากาศของประเทศเขา ประเทศเขาเป็นประเทศหนาวมันก็ไม่ค่อยอาบน้ำรองเท้าก็ใส่เข้าไปอะไรต่างๆ เชื้อโรคที่มันติดมันก็เลยติดต่อ อันนี้ประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งคำว่าสิทธิเสรีภาพ คนพวกนี้ถือสิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพของคนอเมริกัน คือการทำอะไรตามใจฉัน ถือว่าใช้สิทธิเสรีภาพ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่มันเรียกว่าด้อยสิทธิเสรีภาพที่ว่าด้อยเพราะอะไร เพราะที่เขาทำทั้งหมดเนี่ย เขาเป็นทาสของอวิชชา ทาสของกิเลส เขาจึงไม่มีสิทธิเสรีภาพจริง อันนี้จึงเป็นเหตุปัจจัย ให้การระบาดในอเมริกาสูงมาก แต่ประเทศจีนนั้น เป็นประเทศที่คอมมิวนิสต์เหมือนไม่มีสิทธิเสรีภาพ แต่คนเขาเนี่ย มีสิทธิเสรีภาพมาก ทำไมพูดเช่นนั้นน่ะ เพราะเขาถูกกรอบของรัฐบาลเนี่ยทำให้การที่จะคิดทำตามกิเลสนั้นน่ะเป็นทาสของกิเลสมันลดลง แต่ชาวพุทธเหล่านั้น ถ้าคนปฏิบัติธรรมจริงมันก็จะมีสิทธิเสรีภาพ เพราะมันจะพูดจะทำมันอยู่บนกรอบของสติปัญญา มันไม่ใช่เป็นขี้ข้าโลภโกรธหลงนะ มันต่างกันแต่ของจีนนั้นมีสิทธิเสรีภาพโดยถูกการบังคับ ชาวพุทธนั้นมีสิทธิเสรีภาพ โดยความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ถูกบังคับ ทำเพราะรู้เหตุรู้ผล ทำเพราะไม่เป็นทาสกิเลส นี่มันเป็นคนละอย่าง เพราะนั้นสิ่งที่ฉันพูดมันเลยเป็นมุมกลับของเขาหมด เพราะเขามองประเด็นที่ฉันพูดไม่ออก เพราะนั้นอเมริกาเมื่อคิดว่ามีสิทธิเสรีภาพก็แสดงทุกอย่างออกหมด มันเลยมีการเบียดเบียนกัน การที่เบียดเบียนกันนั่นแหละ จะถือว่ามีสิทธิเสรีภาพไม่ได้ เพราะฝ่ายหนึ่งก็ถูกเบียดเบียน ฝ่ายหนึ่งก็ถูกจำกัดสิทธิด้อยสิทธิ์ไง เพราะสิทธิเสรีภาพต้องไม่เบียดเบียนกัน เสรีคือความอิสระ สิทธิแห่งความอิสระต้องเป็นสิทธิที่ไม่เป็นทาสของโลภโกรธหลง ถ้ายังเป็นทาสของโลภโกรธหลง เวลาคิดเวลาพูดเวลากระทำอะไร ยังถูกโลภโกรธหลงควบคุมอยู่ ถูกอวิชชาควบคุมอยู่ แล้วจะบอกว่ามีสิทธิเสรีภาพจริงได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคำว่าสิทธิเสรีภาพมีอยู่คนเดียวคือพระอรหันต์ อันนี้จึงน่าตกใจถามพระดู พระอรหันต์ในโลกนี้มีกี่รูปที่มีชีวิตอยู่ พระรับสั่งว่ามีแค่3น่าตกใจมาก แต่อรหันต์แต่งตั้งในไทยนี่เยอะนะเป็นร้อย แต่อรหันต์ที่พระพยากรณ์มีแค่3ทั้งโลกนะไม่ใช่แค่ประเทศไทย จึงน่าตกใจเพราะนั้นสิทธิเสรีภาพ จะมีอยู่แค่พระอรหันต์เท่านั้น นอกนั้นมีสิทธิเสรีภาพด้อยไปเป็นลำดับลำดับ ปุถุชนจึงด้อยมากโสดาก็มีสิทธิเสรีภาพขึ้นหน่อยสกทาคามีก็มากขึ้นมาหน่อย อนาคามีก็มากขึ้นมา แต่ถ้าสมบูรณ์แล้วคือพระอรหันต์ อันนี้เลยเป็นปัญหา จริงๆต้องเทศเรื่องสิทธิเสรีภาพ คนเข้าใจผิดเยอะเห็นผิดเยอะ ก็เลยเกิดปัญหา เพราะนั้นประเทศเราเนี่ยที่โควิดมันควบคุมได้ระดับ เขาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก เพราะหนึ่งนโยบายรัฐบาลที่มาทันพอดี แม้แต่ช้าไปหน่อยหนึ่งก็ถือว่าทัน อันที่สองการแพทย์เราได้เตรียมคนเอาไว้ ยังไม่พูดถึงการที่เราส่งแพทย์ไปเรียนระบาดวิทยา ที่มาทำงานด้านนี้ เพราะนั้นคุณูปการของอสม.กับ30 บาทรักษาทุกโรคจะเห็นชัดที่สุดในวันนี้แหละ วันที่โรคโควิดระบาด แล้วเรายังมีความร่วมมือกับมหาดไทยกับตำรวจกับทหาร เพราะนั้นความร่วมมือตรงนี้เนี่ยแม้จะถูกอำนาจบังคับอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นความสามัคคีระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับต่างชาตินะ ถือว่าคนไทยมีความสามัคคีระดับหนึ่ง ตรงนี้จึงเป็นอานิสงส์ ทำให้ประเทศเราผ่านพ้นไปได้ ทีนี้จิตคนนั้นมันมีปัญหา เราจึงขอกำลังพุทธานุภาพพระป่าช่วยทุกอาทิตย์ ท่านจึงแผ่พุทธานุภาพเป็นแสงสีทองใส แสงสีทองนี้ใช้รักษาโรคเพิ่มภูมิต้านทาน เรื่องภัยพิบัติ แสงใสนั้นทำให้จิตเป็นกุศล ทำให้จิตนั้นมีสติปัญญาเมื่อจิตมันสงบมันเป็นกุศลสติปัญญามันจะเกิดได้ เพราะนั้นถ้าสติปัญญาเกิดจิตเป็นกุศลทิฏฐิมานะมันจะลดลง การพูดจาการตัดสินใจมันจะตรง มันจะไม่ขัดแย้งทางสังคมสูง ซึ่งอเมริกาเป็นตัวอย่าง มันเกิดการเบียดเบียนกันในเรื่องของผิวเชื้อชาติ สุดท้ายมันสะสมเป็นเงื่อนไขในใจ มันจึงเกิดการระเบิดขึ้นมา เมื่อมีตัวติ๊กเกอร์ตัวหนึ่งของคนดำที่เสีย อันเนี้ยเป็นเงื่อนไข ฉันเคยไปเทศที่ศาล ศาลเป็นที่พึ่งสุดท้าย เพราะว่าศาลถ้าตัดสินถูกต้อง มันจะปลดเงื่อนไขในใจคน การปลดเงื่อนไขในใจคนนั้น มันเท่ากับการสร้างความมั่นคงของประเทศชาติ ถ้าศาลไม่ทรงความยุติธรรมไว้ เขาเรียกว่าสถิต สถิตแปลว่าตั้ง ยุติธรรม ยุติแปลว่าดับ ธรรมคือความจริง ต้องตั้งอยู่บนความจริง มันจึงจะยุติดับสิ้นของปัญหา ทั้งปัญหาที่ทะเลาะกัน ทั้งปัญหาในใจความคับแค้นในใจ เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกปลดล็อกออก มันเป็นความมั่นคงของประเทศชาติ เพราะนั้นศาลจึงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประเทศ สถาบันบริหาร สถาบันนิติบัญญัติ สุดท้ายสถาบันตุลาการจะเป็นด่านสุดท้าย เมื่อสถาบันนิติบัญญัติกับสถาบันบริหาร ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ มันจะมาสู่ศาล ซึ่งศาลจะเป็นเหมือนเสาหลักสุดท้ายที่จะให้ประชาชนพึ่งพิง นำพาชาติผ่านพ้นวิกฤตนั่นเอง อันนี้ตัวอย่างก็เห็นที่อเมริกา เมื่อปัญหาเหล่านี้แก้ไม่ได้ มันเกิดความอัดอั้นกัน คนดำคนขาวอ่ะ มันจึงระเบิดขึ้น แล้วระเบิดช่วงที่โควิดมันระบาด มันเลยติดเป็นแสนน่ะ อเมริกาจึงเป็นยอดอันดับหนึ่ง อันนี้ก็คือกรรม เพราะคนอเมริกันแม้แต่ผู้นำ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเยอะ เมื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิเยอะ กรรมตัวนี้ก็ต้องให้ผลนะ แล้วก็ช่วยไม่ได้ นี่มันเป็นปัญหาตรงนี้ อันนี้คือปัญหาไง ทีนี้อานุภาพพระเมื่อแผ่ไปแล้ว จะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้ขึ้นกับจิตคนนั้นเป็นกุศลหรือไม่ ถ้าจิตคนเป็นกุศลจะได้รับอานุภาพก็จะช่วยได้ ถ้าจิตเขาไม่เป็นกุศลก็ไม่ได้ ถ้าจิตคนเป็นอกุศล อานุภาพที่ไปนั้นก็ช่วยไม่ได้ แถมติดลบ เมื่อกระทบกำลังพุทธานุภาพเมื่อไหร่ มันจะติดลบ ยิ่งถ้าเขาล่วงละเมิดเข้ามาในพระรัตนตรัย มันจะเป็นกรรมที่หนัก อันเนี้ยท่านก็จำเป็นต้องช่วย เพราะคนที่จิตเป็นกุศลมีอยู่ในประเทศต่างๆ แม้แต่จะเป็นส่วนน้อย มันก็ยังได้ประโยชน์คนกลุ่มนี้อยู่ อันนี้คือพระเมตตาที่คุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณ พระปัญญาที่คุณของพระพุทธเจ้า เพราะนิพพานไม่ได้ศูนย์ คนเข้าใจผิดว่านิพพานศูนย์แล้วทำอะไรไม่ได้ นิพพานไม่ได้สูญพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ท่านยังมาได้ เพียงแต่นิพพานนั้นสูญจากกิเลสโลภโกรธหลง นิพพานนั้นไม่ต้องมาเกิดอีกเมื่อเข้านิพพานแล้วไม่มีเหตุให้มาเกิดอีก จึงไม่มีความทุกข์เนื่องจากการเวียนว่ายตายเกิด นี่ แต่ไม่ใช่นิพพานแล้วหายสาบสูญไปไม่มี อนุภาพสามยังอยู่อนุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังอยู่ตลอด ท่านยังสงเคราะห์ได้พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อเข้านิพพานแล้ว ก็ยังสงเคราะห์ในพุทธบริษัทในผู้อยู่ในข่าย ที่มีกรรมสัมพันธ์กับท่านอยู่ ยังสงเคราะห์ได้อยู่ แต่ผู้ที่จะรับได้หรือไม่ได้ขึ้นกับจิตดวงนั้นมีเครื่องมือหรือไม่มีเครื่องมือ ถ้าจิตเป็นกุศลก็จะรับได้จิตเป็นอกุศลจะรับไม่ได้ เพราะเท่ากับปิดกั้นเครื่องมือตนเอง นี่ อันนี้จึงเล่าสถานการณ์บ้านเมืองของโลกให้ฟัง เทียบเคียงแต่ละส่วนให้ฟัง ฉะนั้นประเทศเรา พูดอีกในหนึ่งก็คือความสามัคคี ความสามัคคีตัวนี้เพราะไทยเป็นชาวพุทธเป็นส่วนใหญ่ อนุภาพพระได้ช่วยในระดับหนึ่ง มันจึงเกิดเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้น ถ้าจิตคนแข็งกระด้างก็จะเป็นแบบอเมริกา มันก็จะระบาดหนัก อีกอย่างหนึ่งบุญกุศลที่ทำมันจึงมีอานิสงส์ เมื่ออุทิศไปให้เรื่อยๆ มันช่วยพร้อมกับอานุภาพพระข่มเกลาจิตให้หนึ่ง แล้วอานุภาพนั้นยังเพิ่มพูนต้านทานของมนุษย์ต่อโลก อันนี้ท่านรับสั่งชัดเจน และยังเปลี่ยนวิถีกรรม เพราะเมื่อบุญกุศลบุญใหญ่นั้น มันจะแซงอกุศลกรรมก่อน เมื่อกุศลกรรมมันให้ผลก่อนที่อกุศลกรรมมันจะให้ เพราะมันมีเหตุปัจจัยเปลี่ยน เมื่อทำบุญใหญ่ อกุศลกรรมจะให้ผลอยู่ แต่บุญใหญ่นั้นมันให้ผลก่อนทันที เขาเรียกว่าอนันตริยกรรมหรือคุรุกรรม กรรมที่หนัก แต่เป็นกรรมทางกุศล มันจึงแซงอกุศลที่กำลังจะให้ผล เมื่อกุศลให้ผลก่อน อกุศลตรงนั้นก็เลยไม่ได้ช่อง มันเลยเท่ากับเปลี่ยนวิถีไง ไม่ใช่บุญลบบาปนะ มันไม่ได้ลบกัน แต่มันแซงหน้ากันเหมือนคนวิ่งสองคน มันวิ่งคู่กันแต่คนหนึ่งมีกำลังมากกว่าก็เลยเข้าเส้นชัยก่อน นี่อันนี้ให้เข้าใจนั่นบุญกุศลเนี่ยมันจึงไปช่วยบรรเทา ช่วยเปลี่ยนวิถีกรรมบางอย่างได้ สำหรับคนที่ได้บุญกุศลหรือคนที่ทำบุญกุศล หรือได้รับอานุภาพนั่นเองหรือได้รับการอุทิศบุญ แต่คนที่ไม่ได้รับก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนวิถีก็ยังต้องเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นการระบาดของโรคท่านจึงรับสั่งว่ามันเป็นกรรมของเราสัตว์ เป็นกรรมของมนุษย์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ขึ้นกับจิตคนนั้นเป็นกุศลหรือไม่เป็นกุศล ให้เข้าใจ อันนี้พูดให้ฟังนะ